ตามตัวเราไปตลอดเวลา นอกจากนั้นอโจระ ใครก็ลักขโมยไม่ได้ สาธารณะไม่ทั่วไปต้องทำเอาเองถึงจะได้ นะ สัมภากามะ ทำบุญไว้แล้วปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะ อย่างอย่างเทวาธิปเถนตินะปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น ต้องการสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะบุญกุศลเนี่ย ต้องรู้จักทำนะ รู้จักสร้าง รู้จักประพฤติปฏิบัติ สุวรรณตา วรรณะงามดี สุสารตาเสียงดีไพเราะ พูดแล้วคนก็ฟังก็เชื่อ สุสันฐานัง สันฐานดี สุรูปตา รูปร่างดี สุวรรณตาในวรรณะคือผิวดีนะ สุรูปตาในรูปร่างดีที่ประจำมีบริวารเพราะบุญ อธิปจังนี่เป็นใหญ่เพราะบุญปริวาโรมีบริวารเพราะบุญ ปเดสรัชชังเป็นใหญ่ในประเทศในบ้านในเมืองก็เพราะบุญ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ก็เพราะบุญ มีคนรักคนชอบก็เพราะบุญ นะ มีคนปรารถนารักใคร่ก็เพราะบุญ เดวรชัมปิดิเบสุเนี่ยได้สมบัติอันเป็นทิพย์ก็เพราะบุญ ท่านว่าเอาไว้ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์สมบัติก็เพราะบุญ ได้เกิดในเทวโลกก็เพราะบุญ ได้เกิดได้สมบัติคือพระนิพพานก็เพราะบุญยาจานิบานะสัมปติ ได้เพื่อนดีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่กาย มิตรสัมปดมากัมมา โยนิโชเจประยุญเชกโตเพราะบุญ วิชา ได้วิชาความรู้แจ้งก็เพราะบุญ นิมุตติวสีภาโวได้วิมุตติก็เพราะบุญก็กุศลนี่แหละ ท่านแสดงเอาไว้น่าฟังนะ ปฏิสัมภิทาสี่ ได้ปฏิสัมภิทาสี่ได้บรรลุนี่ก็เพราะบุญได้วิโมกข์สามวิโมกข์แปดก็เพราะบุญ ได้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าที่ระบบสาวกบารมีญาณได้มาบวชได้มาเข้าญาติ ได้มาเป็นพระเป็นเณรเป็นชีอย่างเงี้ย เอามานั่งใกล้พระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมทุกวันก็เพราะบุญไม่ได้มีบุญไม่ได้ฟังธรรมะ ทุกวันนี้ นะ ปัจเจกโพธิ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เพราะบุญ พุทธภูมิเป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะบุญ อานิสงส์หลายเอวังมัติกาเอสายิริดังบุญญสัมปดา อานิสงส์หลายอานิสงส์มาก ท่านจึงว่า เอาสร้างบุญเอาไว้ ปุญญกโยเมื่อยามเราสิ้นบุญไป หมายถึงสิ้นชีวิตไป บุญเหล่านี้แหละจะมารุมมาตุ้มมาช่วยมาเหลือเรา ไม่ทำเอาไว้หาที่ไหนนะ <coughs> ไม่มีแล้ว ไม่ทำเอาไว้ก็ไม่มีละ นี่เวลาได้ทำเอาไว้พุทธเจ้าทั้งในอดีตทั้งในอนาคต ที่ยัง ความเศร้าโศกของโลกให้มันสูญสิ้นไปก็เพราะนี่แหละ เพราะบุญเพราะธรรมะบุญกับธรรมะอันเดียวกัน นี่ถือว่าเป็นคนละอย่าง เชื่อธรรมะก็คือเชื่อบุญเชื่อบุญก็คือเชื่อธรรมะ ทานศีลภาวนา ปฏิบัติด้วยความไม่ประมาทนะ อัปปมาดังปสังสันติปุญญกิริยาสุปัณฑิตา อัปปมันโตเพอธิอธิคณติปัญญิโตดิเทธเมจยุทธเทธเมจยุอโท โยจัตโทสัมปราคิโกวัฏาภิสมยาติโร ปัญญิโตติปรวุจติติ บุญกิริยาวัตถุนี่ เราบำเพ็ญด้วยความไม่ประมาท นี่แหละของดี ผู้สร้างเอาไว้ ถึงพาสร้างพาทำเริ่มตั้งแต่นู่น ตั้งเสาอะไรขึ้นมา ตั้งแต่ลานโพ ขึ้นมาขึ้นมา ตั้งแต่ลานโพแล้วผู้อยากจับจองบุญ มีพี่แก่นมีลูกเป้าลานเสาที่หลวงพ่อพุธเหมือนกัน ภาษาพระธรรมนี่นะ ก็ทุกคนก็ร่วมกันทำเรื่อยมา ก็จะได้เป็นเสาเป็นอนุสาวรีย์ คนก็ออกเงินออกทองช่วยกัน โอ้ยมันใช้เยอะนะ อาคารเนี่ยมันเยอะมาก ที่มาตั้งพระรูปที่มาตั้งรูปพระพุทธเจ้านะ ก็ไม่ได้ใช้เงินมากเหมือนตัวอาคารที่สร้างนะ อาคารต้องสร้างดีถ้าสร้างไม่ดีพังลงมาทุกอย่างก็พังหมด ทำอะไรสวยๆงามๆไว้ก็พังหมด ตกลงความละเอียดอยู่ที่การสร้างอาคารละเอียดที่สุด เพราะถ้าเขาพังทุกอย่างก็พังหมด ใช้เงินซื้อปูนซื้อเหล็ก ถักทอกันให้อ่อนให้ช้อยให้สวยให้งาม <coughs> ขึ้นมา เพราะบุญเพราะกุศลของทุกท่าน ในปีนี้คนจะ มา <coughs> บวชชีพราหมณ์ก็ไม่ได้มากนะบวชพระเณรก็ไม่ได้มาก แต่ว่าเราถือว่าพอดี สำหรับเรานี่ ก็มีแต่มุ่งหน้ามุ่งตาประพฤติปฏิบัติ ในหมู่พวกเรา ในหมู่พวกเรามีตะสัพพดมาคัมมะเนี่ย ให้มันอยู่ในหมู่ในหมวดพวกคนดี ทำดีด้วยกันนี่แหละมันสบายใจ ให้อยู่ในหมวดในหมู่ของพวกเรา สร้างบารมีกัน สรรสร้างกันให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ นี่แหละให้กว้างในหมู่พวกเรากันเองนี่แหละ แต่ผู้อื่นจะมาก็ไม่ได้ห้าม อะไรเลยแต่ว่าที่เห็นอยู่นี่ก็พอดีพองาม พอเหมาะพอควร ที่จะได้บวชได้ประพฤติปฏิบัติ ได้ทำวัดสวดมนต์ขัดเกลาฟังเทศน์ฟังธรรม ปีนี้เราก็เทศน์เป็นหลักเลยนะ พาเทศน์พาสวดมนต์ ท่านต๋องนี่นำสวดมนต์ เราก็ลงเทศน์เป็นหลัก ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ฟัง ประพฤติปฏิบัติ เป็นธรรมบูชาธรรมทินนาให้ธรรม เป็นฐานะบูชาบูชาด้วย ด้วยทานด้วยธรรม เนี่ยเป็นของดีทั้งนั้น จึงบอกให้ทราบว่าเออ เนี่ย พอบอกบุญนั้นก็มีเพิ่มมีเติมเข้ามา ความสำเร็จ ทำให้สำเร็จทำให้เสร็จทำด้วยกัน บริจาคกันสร้างกันมันอยู่ยาวไปเลยทีนี้ เห็นผลบุญผลกุศลของตัวเองอยู่อย่างนี้แหละ จะเห็นชัดเห็นคล่อง เห็นดีเห็นนาน เนี่ยวันที่เก้ามกราคม แรมสิบสามค่ำเดือนหนึ่งนี่ ที่วัด ป่าภูผาสูงนี่มีสมโภชแหละ สมโภชหลายอย่าง แต่เป็นเอกก็คือพระบรมสารีริกธาตุ จากพระเจ้าอโศกมหาราช สู่อาตมาพระมหาธีรนาถสู่ภูผาสูงนี้ นี่เป็นเอก ซึ่งเป็นของที่หาได้ยาก ก็จะมาถึงเรานี้ จตาริสะสมานันตาเกสาโลมา ก็จะมาถึงพวกเรานี้ เทวาริงสุเอเกกังจักวาละปรัมปราติไม่ใช่ง่าย เพราะว่า บุญไม่สมกัน ก็บ่ได้ทันที สร้างวัดใหญ่โตแค่ไหนก็หาไม่ได้เลยของอย่างนี้ จะสร้างวัดเป็นพันล้านหมื่นล้าน จะไปหาพระบรมสารีริกธาตุ ของพระพุทธเจ้าที่พระเจ้าอโศกเก็บไว้แล้ว ส่งมอบต่อมอบต่อมาเรียนที่ไหน สร้างศาลาหลังใหญ่หลังโตก็สร้างได้อยู่ สร้างวัดใหญ่ๆก็สร้างได้อยู่เจดีย์ใหญ่ๆก็สร้างได้อยู่ แต่จะเอาอะไรไปบรรจุล่ะ ไปเที่ยวขอที่นู่นที่นี่มาบรรจุจริงหรือเปล่าล่ะที่นี่ อันนี้มีหนังสือรับรองนะ มีเอกสาร รับรองนะ มีเงินสร้างแต่ว่าจะไปหาที่ไหนนะ นัตติสมัง อธิตถาคเตนะเนี่ย ไม่จะไปมีง่ายๆนี่ไปหาได้ง่ายๆนะ ของประณีต ที่สุดเนี่ยสังเกสุ เนี่ยป่าแดนสวรรค์ มันก็คือพระบรมสารีริกธาตุโดยเฉพาะ ที่เป็นของแท้ จะไปหาของแท้ที่ไหนไม่ใช่ใส่ซองพลาสติกแจกกัน หาพระธาตุเอาไปบูชาใส่ซองพลาสติกแจกกัน ถ้าหาได้ง่ายอย่างนั้นมันก็ดีแล้ว ถ้าหาได้แบบนั้นมันก็มันก็ดีแหละไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย ไม่ได้หาได้ง่ายอย่างนั้นเนี่ย อัฏฐโดนังจักขุมะโตสรีรังสตะโดนังชัมพุดีเปมเหติ เอกัญจะโดนังปุริสมรุตมัสสะรามกามีนาคราชามิติ เอกาหิดาธาติวิเดหิภูจิตาเอกาปนทันดารปุเรมหิยติกาลิงกรัญโย วิเตปุเนกังเอกังปุรณาคราชามิติ ไม่ใช่หาง่ายนะต้องไปเอาแหล่ง แหล่งก็อยู่ในบทสวดนี่ กาลิงคะนี่ ก็อยู่ที่ศรีลังกา ไม่ใช่ว่าจะไปหาง่ายๆตรงในแดนที่มีใน พระไตรปิฎกที่ท่านแสดงเอาไว้ในมหาปรินิพพานสูตร มันจะไปหาตามวัดโน้นวัดนี้ใส่โถไว้ มันหยิบแจกคนละอันสองอัน ปฏิโทพระบรมสารีริกธาตุอยู่ในโถสิที มันหาง่ายอย่างนั้นนะ ของสูงควรค่า ท่านเสด็จหนีก็ได้เสด็จมาก็ได้ ไม่ใช่ว่า จะง่ายได้อย่างนั้น ดังนั้นคุณมีศีลมีธรรมไม่ใช่ปากไม่มีศีลมีธรรม ปากเด็กน้อยมีศีลมีธรรมอะไรไม่รู้เรื่อง ต้องปากพุทโธปากธัมโมปากสังโฆ นั่นแหละถึงจะได้พบได้เห็นไม่งั้นก็ได้เจอแต่ของหลอกของปลอม กราบ กันอยู่ได้ มันกราบของจริง ผู้มีปัญญาสามกราบของปลอม ผู้มีปัญญาดีกราบของจริง ธรรมนี้เป็นธรรมของผู้สงบไม่ใช่ธรรมของผู้ไม่สงบ ธรรมนี้เป็นธรรมของผู้สันโดษไม่ใช่ธรรมของผู้ไม่สันโดษ ธรรมนี้เป็นธรรมของผู้มักน้อยไม่ใช่ธรรมของผู้มักมาก ธรรมนี้เป็นธรรมของผู้มีความภาคความเพียรไม่ใช่ของผู้คนขี้เกียจขี้คร้าน ธรรมนี้เป็นธรรมของผู้มีปัญญา ดีไม่ใช่ผู้มีปัญญาทราม ธรรมนี้เป็นธรรมไม่เนิ่นช้า เป็นธรรมสำหรับผู้ที่ไม่เนิ่นช้าไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมสำหรับผู้อึดอัดเหนื่อยหน่าย กว่าท่านจะได้บรรลุได้ ตรัสรู้ นี่เราจะได้ต้อนรับพระองค์ท่าน จริงๆได้บอกบุญบอกกุศลบอกแล้วบอกอีก พูดเยอะมากแต่ละวันแต่ละวี่แต่ละวี่แต่ละวัน บอกก็บอกไปแล้วหมดแล้วนี่บวชก็บอกแล้วมาบวชมา บวชพระบวชเณรบวชชีพราหมณ์ก็บอกแล้วนี่ เป็นเจ้าภาพสิ่งใดสิ่งใดก็บอก นั่งบอกนั่งสอน ด้วยความอดทน ขันติปรมังตโปติติขานี่อดทนนั่งอดนั่งสอนนั่งบอกด้วยความอดทน ซึ่งเป็นธรรมเป็นทางของพระพุทธเจ้าท่าน มีผู้บอกผู้สอนก็จะเสื่อมไป หาคนจะเข้าวัดไม่มีหาคนจะปฏิบัติไม่มี มีแต่ไปเที่ยวเล่น เที่ยวสนุก มาวัดก็จะหวังมาเล่นมาสนุกไม่ได้หวังมาประพฤติปฏิบัติ นี่พูดให้ฟังนะ จากนี้ก็รับพรนะเอาบท ต่างๆนั่นแหละที่คือท่านต๋องพาสวดซ้อมเมื่อกี้นี่แหละให้พรด้วย วันนี้วันศุกร์ ในวันศุกร์ไม่พอแล้วก็บท ธรรมคารวะที่คาถาอะไรนั่นนะ บทเมื่อกี้เยยีตาสัมพุทธาเยจพุทธานาคตานะ โยเจตระหิสัมพุทโธปะหุนังโสกนาสโนนั่นแหละบทนั่นแหละ ท่องได้กันแล้วบอก ท่องแน่เด้อ เมืองสวรรค์เมืองนิพพานบ่ได้ถือสมุดหนังสือไปนั่นดิ อืม เห็นไหมหน้าไหนบอกหน้าจะได้รู้
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าเหรอ
เจ้าค่ะ
เก้าสิบแปดนะเก้าสิบแปด เห็นมรณะเก้าสิบแปดเห็นไหมเย
เก้า
แปดสิบเก้าแปดสิบเก้า
ตัวจะเมื่อกี้
เห็นไหมเย จะติตาสัมพุทธาเห็นไหม จะได้สวดน้ำเพิ่น นั่งซื่อๆบ่ได้เด้เป็นพระสวดพระธรรม ยะถาวริมหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังมติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัมเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วัจจันโตสัมมาโรโค วินาศตุมา เต ภวัตวันตรายโย สุขี ติ คา ยุโก ภวะอภิวาทนาสิริ
นิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง
บะ ลังเยจติตาสัมพุทธาเยจพุทธานาคตา โย เยตระหิสัมพุทโธ บะอุนังโสกนาสโน สัมเม สัทธัมมกรุโนวิอาริงสุวิหาติกา อาโทมิวิหาริสันติเอสามุตตานะธัมมตา
ปัสสมามิ
อัตตกาเมนะมาตมาภิกังกตา สัทธัมโมกรุกาตัมโมสรังมุตตานะสาสนัง ดุนนังดนมานานังดุกรังกัมมังกุปตัง อาสันโตนานุกุปันติสัตังธัมโมดุรังวโย ตัสสมาสตันอสตัญจานานาโหติโตกติ อาสันโตนิรยังติสันโตสังฆปรายนา นาหิธัมโมอธัมโมจาอุโปสมวิปากิโน อาธัมโมนิรยังมินติธัมโมบาเมติสุกติง ธัมโมสุขิยกติธัมมจาริงธัมโมสุขิโนสุขมาวะติ เอสานิสังโสธัมเมสุขิเนนะดุกติงกัจจติธัมมจารี นาบุปกันโตปฏิวาตเมตินะจันทนังตะกรมัลลิกาวา สาตัญจะธัมโมปฏิวาตเมติสัมปานิสาสัมปุริโสภวายติ จันทนังตะกรังวาติอุปลังอัตวสิกี เอเตสังกันทจาตานังสีลังกันโตอนุตตโร
อา
มันโต ยังกันโตยะวายังตะกระจันดนี
โย
โยจะสีลาวตังกันโนวาติเดเวสุอุตตโม เอสังสัมปันนสีลานังอัปปมาดวิหารินัง ธัมมดัญญาวิมุตตานังมาโรมังกังนวินติ ยาทาสังการทานัสมิงอุทิตัสมิงมหาปเจ ปาทุมันตตาชาเยตาสุขิกันตังมโนรมัง เอวังสังการมุเตโสอัญจมุเตปุตุชเน อาติโรจติปัญญายาสัมมาสัมพุทธัสสะวะโกติดิวาตปฏิอานิโยรติมามาติจัน ดิมา สันนาโทกติโยตปติชายิตปฏิพรามโน อาตัสสัมบะมโหรตังมุตโอตปฏิเตจะสัง เอเตนะสัจวัตเตนะสุวัติโหตุสัมปดาภวตุสัพพมังคลังรัก
ขันตุ
สัมปเทวตา สัมปพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโส ทิ ภวันตุเต
สาธุ